จับคนผิดอะไรอย่างเงี้ยใส่ร้ายป้ายสีจำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นปฏิปักษ์กับกฎหมายของรัฐนะครับพวกนี้นะครับเป็นคนที่หนักแผ่นดิน นะครับเออ นะไอ้พวกที่นะก็เป็นนะครับไอ้พวกที่อยู่ฝั่งจำเลยนะพูดไปพูดมานะครับเขาเรียกว่าต้านต่อต้านกับอำนาจ ของกฎหมายของรัฐที่รัฐตั้งขึ้นมาเนี่ย นะครับ ต่อต้านอำนาจกฎหมายนะพวกนี้คนคนชั่วมันบอกว่าคนดีอย่างเงี้ย นะครับเออ เนี่ยนะครับคนดีมันบอกว่าคนชั่วอย่างเงี้ยพวกนี้มันต่อต้านกฎหมายของรัฐ นะครับพวกนี้เขาเรียกว่านะครับคนหนักแผ่นดินนะครับเห็นไหมหนักแผ่นดินนะครับไอ้คนประเภทพวกนี้แหละมันจะมาแทนไอ้พวกที่คำว่าคอมมิวนิสต์นะครับเห็นไหมล่ะหรือหคคหรือว่าผู้ก่อการร้าย นะครับนี่แหละคนที่มีจิตใจประเภทพวกนี้แหละมันจะแทนจะเข้ามาแทนที่คำว่าคอมมิวนิสต์นะครับ เออจิตใจของพวกนี้มันร้ายยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์อีกนะครับเนี่ย นะครับเออมันจะมาคอยทัดทานอำนาจของรัฐอยู่เรื่อย นะครับกลุ่มคนประเภทพวกนี้นะครับ เห็นไหมใครก็แล้วแต่มันจะชักจูงคนสมองอ่อนทั้งนั้นนะครับเออคนที่สมองเว้าสมองกวงอะไรพวกนี้นะครับคนที่รู้เท่าไม่ถึงการพวกนี้นะครับมันจะดึงเข้าไปฝักฝ่ายอยู่ฝ่ายมันนะครับเขาเรียกว่านะครับเออคอมมิวนิสต์นะครับเออถ้าสมัยโบราณนะแต่สมัยพวกนี้สมัยใหม่นี้นะครับก็เรียกว่าคนที่ทัดทานกฎหมายนะครับคนที่ค้านนะครับกฎหมายของรัฐเนี่ยครับเขาเรียกว่าพวกนี้ไม่หวังดีต่อประเทศชาตินะครับคนขายแผ่นดินนะครับเออคนขายชาติขายแผ่นดินอย่างไอ้จำเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะ นะครับเออมันก็ทำมาเป็นตัวมันเนี่ยเป็นนักบุญตนบุญนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับเออมันท้าทายอำนาจรัฐอยู่มาตลอด คนพวกนี้นะครับเออมันต้องนะครับจัดการนะครับเออฉีดยาไม่ให้ตายไปเลยนะครับมันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก นะครับไอ้ตัวนี้ตัวร้ายเลยนะครับนะไอ้จำเลยในคดีน้องชมพู่นี่นะคนร้ายในคดีคนร้ายในการลักพาตัวน้องชมพู่เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละก็ร้ายสุดๆเลยนะครับนะครับถ้ามันขืนอยู่ต่อไปในวันข้างหน้านี่นะครับเห็นไหมเออเขาเรียกว่ากลุ่มลูกน้องมันจะคัดค้านนะครับอำนาจของรัฐนะครับแล้วมันจะทำให้บ้านเมืองเนี่ยแตกเป็นระส่ำระสายนะครับจากจุดเล็กๆตรงนี้แหละ นะครับเออ นะครับถ้าไอคนนี้ยังอยู่ในผืนแผ่นดินต่อไปเนี่ยนะครับเห็นไหมถ้าตราบใดเนี่ยกับไอ้จำเลยคนนี้นะครับยังเป็นยังมีชีวิตนะครับยังมีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ยนะครับลุงมงคลเชื่อแน่เหลือเกินว่านะครับประเทศไทยจะเกิดความวุ่นวายนะครับเออจะเกิดเป็นลัทธิใหม่ขึ้นมานะครับเออมันจะเปลี่ยนคำว่าลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับคอมมิวนิสต์เนี่ยนะมันจะเปลี่ยนคำว่าเป็นลัทธิค้านกฎหมายนะครับ นะครับค้านกฎหมายค้านความถูกต้อง นะครับเออ นะครับบ้านมันนะครับแค่หลังคาเกยออกมามันจงใจให้เกยนะครับเออมันอยากจะนะครับต่อต้านนะครับอำนาจของรัฐ นะครับ นะครับบ้านมันแต่ไม่ใช่ที่มันนะครับเห็นไหมล่ะ แต่ไม่ใช่ที่มันแต่มันอยากได้เหมือนชาวบ้านเขาอะนะครับอยากให้ได้เหมือนชาวบ้านเขาคนที่เขาอยู่ข้างในอะอีกหน่อยนะครับมันก็นะครับจะนะครับมันจะพาพวกมันน่ะถ้ามันยังรอดมีชีวิตอยู่นะครับเห็นไหมล่ะในภายภาคหน้านี่นะในคดีนี้นะถ้ามันยังมีชีวิตเป็นคนอยู่มันจะเป็นคนที่ต่อต้าน นะครับต่อต้านกฎหมายของรัฐนะครับทุกคนต้องเท่าเทียมกันนะครับเออเนี่ยทุกคนจะต้องเท่าเทียมกันนะครับเออ นะครับ คนที่ทำงานของรัฐมีสิทธิ์ยังไงประชาชนต้องมีสิทธิ์อย่างนั้นนะครับแต่รัฐไม่ยอมรัฐไม่ยอมมันก็เกิดการทะเลาะวิวาทระหว่างรัฐกับประชาชนนะครับโดยมีหัวนำนะครับหัวนำทีมก็คือนะครับเออไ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 อคดีเนี่ยไอไอไอบักพวยเนี่ยนะครับไอบักพวยเนี่ยนะนี่แหละมันเป็นจะเป็นตัวนำนะครับเอ่อทำให้นะครับเอ่อเกิดลัทธินะครับลัทธิต่อต้านกฎหมายนะครับยอมยอมเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเริ่มขยายตัวออกไปนะครับในวันข้างหน้านะครับเออ จะมองไม่แน่นะครับไอ้ลัทธิแบบนี้มันอาจจะครอบคลุมทั้งประเทศก็ได้ นะครับเออไอ้พวยเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าลัทธินะครับที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ครอบครองประเทศไทยเป็นโดยที่สุดนะครับจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคล ชาแนล ก็จะขอลงก่อนนะครับนะนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับเนาะสวัสดีปีใหม่กับ เอฟ ซี ทุกๆคนรวมถึงสมาชิกของช่องด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ รถสตอรี่ไปตามหน่อยซิแล้วก็ลูกสาวแม่วิไลยังไม่ได้ต่อนะลงห้ามลงสวัสดีครับนะ